ครั้งที่67วันที <f gitti> <man> ่15มกราคม69วบันนี้เป็นครั้งที่67วันที่15มกราคม2569เข้าพเจ้าบิกกี้ทิเชอร์ขอเปล่งมาจาสัตยายพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจารย์ยบูชาแด่องค์พระกรมปฏิเทวเจ้าองค์หลวงปูส่สมเด็จลุนหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินามณีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนานในการสวดสันใหญ่ของข้าพเจ้านี้ขอพระพาวุณบรรณาธาาิการครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าไปสมาธิอันควรการสวดสันใหญ่ญาต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักรวาลสุเอตราคจันตุเทวตาสัตตมังมุนิราชธาสุนันตุสโสโมกตังสักเกราเมจรูเปเเคลิสิกาและเตจันเดลิเกมิมาณีทิเประเทจักาเมจรุวนาคานีเกหะปตุมิยกเเคเตปุมาจยันตุเทวาชลธาลวิสเมยคกขะกรบนาคาทิทันตาชติเกยังมุนิวรวัจนาสัตบูเมสุนันตุธรรมสวรรคกาโรอายมปันตาธรรมสวรรคกาโรอายมปันตาธรรมสวรรคกาโรอายมปันตา บทสวดนมังกรสิทธิคาถาน้ำมตัสัพปวัตุระโตสัมมาสัมพุทธัสสะน้ำมตัสัพปวัตุระโตสัมมาสัมพุทธัสสะน้ำมตัสัพปวัตุระโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดสัจจกิริยาคถานัตติมีเจริังอัญงพุทโธมีเจริังวรังเอเตนะสัจจวัชนะโสติมีของตุสัพพะทานัตติมีเจริังอัญงธรรมโมมีเจริังวรังเอเตนะสัจจวัชนะโสติมีของตุสัพพะทานัตติมีเจริังอัญงสังโฆรมีเจริังวรังเอเตนะสัจจวัชนะโสติมี บทสวดมหาคุณิโกนาโถตีอธ ap an ap ิการคาถามหาคุณิโกนาโถอัธายาสัพภปนังปุเรตวาปรมีสภาประตูสัมพุทธิมุตตะมังเอเตนะสัจจวัชนามังหงุตุสัพูปัตถวามหาคุณิโกนาโถหิตายะสัพภปานินังปุเรตวาปรมีสภาประตูสัมพุทธิมุตตะมังเอเตนะสัจจวัชนามังหงุตุสัพูปัตถวามหาคุณิโกนาโถสุขายะสัพภปานินังปุเรตวาปรมีสภาประตูสัมพุทธิมุตตะมังเอเตนะสัจจวัชนามังหงุตุสัพูปัตถวา บทสวดมหาสมัยสูตรเอวเมสุต,ตังเอกังสมัยยังพระกวาสเกสุวิหารติกะพิละวะัตุสมิงมหาวันี มาตาพิกุสังเขนัสติงปัจมัเตหิพิกุสเตหิสเปหิวะอรหันเตหิทัสนิจักรโลกตาตุหิเทวตาเยปุเยนะสนิปติตาหุติพระกบันตังทัศนายยปิกุสังกัญจะยัตโคจตุนังสุทธาวาสกายจิการนังเทวานังเอตตังุหุสีอัญโขพระกบันสเกสุวิหันติกับปิลาวัตุสมิงมหาวันีมหาตาพิกุสังเขนัสติงปัจมัเตหิพิกุสเตหิสเปหิวะเฮวะอรหันเตหิทัศนิจักรโลกตาตุหิเทวตาเยปุเยนะสนิปติตาหุติพระกบันตังทัศนายิุสังัจะยนนุมยปิก ติเกียปจิกาคาถาปัสยามติอัตโคตาเทวตาเสยยทาปีนามาปะละวาปุริโสสมะจิตตังวาปะหังภาสาเลยาภาสาลิตังวาปะหังสมิจชยะ เอวะมีวะสุทาวาเสสุเทวิสุอัตระหิตาพระพุทธตุปุรตประตูละหังสุอัตโกตาเทวตาพระกวันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัิตังสุอกมันตังติตาโกเอกาเทวตาพระพุทธตูสติเกอิมังคถังอภาสิมหาสัชมโยปะวันนัจมิงเทวกายาสมาคตาอาคตธมหิอีมังธรรมัสมายัางตะกิตาเยวะอปราชิตะสังกติอัตโกอปราเทวตาพระพุทธตูสติเกอิมังคถังอภาสิตตระพิกโวสมาตหังสุปิตังอัตโนอุชุกรรมังสุสารติิิิิววะเเเนนนนตตตตตาากหััรียปฏ อัตโคอราเทวตาปรากฏตัวสันติเกีิมังคาังอปาสิเจตวะคีลังเจตวะปะรีขังอิทักคีลังโอหัจจะมั่มิชาเตจรันติสุทาวิมาลาจักกุมตาสุทันตาสุสุนาการติอัตโคอราเทวตาปรากฏตัวสันติเกีิมังคาังอปาสิเยเกจิปุตังสรนังกาตาเสตนาเตขมิสัติอปายมินปะหายะมนุสังติหังเทวบุญยังปะรีปุริสันติตอัตโขพระกวาปิิคูอามันเตสิเยปูเยนันปิกเวทัสสุปโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาคงติตัฏฐะตังทัศนายะิกสัังจจะเยปิิเตกวอ อติตามัตฐานังอรหันโตสมาสัมพุทธตเตสัมปิปะกวันตานังอิตาปรมาจิตวิปวตาสเนปติตาอหิสุงเสยทัปิไม่หังไมตรีเยปิเตปิกเวออหิปวิสันติอนาคตมัตฐานังอรหันโตสมาสัมพุทธตเตสัมปิปะกวันตานังอิตาปรมาจิตวิปวตาสเนปติตาปวิสันติเสยทัปิไม่หัางอิตระหิอัจิกิสัมมิปิกเวเทวกายังนอมานิกิเลอิสัมมิปิกเวเทวกายังนอมานิเทจิสัมมิปิกเวเทวกายังนอมานิตังจุนอตัสสตุกังมานะสิกโลทัปิสัมมิตตตติิิเเเอวะมัโโกกป สิโลกมนุกัสสามิยัตภูมิตาตาสิตาเซเยสิตากิริปังเปินทตาสมาหิตาปุตุสีหวาสันดีนาโลบังสาบิสปุโณอุทัตมนาสาสุธาวิปัสสนามนาวิลาปิญโยปัสติยัตวายะวันีกับิลวัตเวตโตมันเตยิสัทธาสาวกีศาสนีระดีเทวกยาปิการติวิจนาตาปิโกเตจัตตะปุกุลุงสุตปะปุตสัสาสนังเตชสัพพะตุรงูญานังอมนุสานาตาศาสนัง์อเปเกส สตมัทะคุงสหสังอสตสถาลิงสถานอีเกสหสังนังอมนุสังนังมัตสุงอเปเกนังตมัตสุงที่สาสภาวะพุทธะอนตันจัสพังอภิญญาว่าวะกิตรวานัจคุมาตะตัวมันตะยิสัทธาสาวกเกศาเสนและเตวะกายาปิกันตาเตวิชานันตปิโกวเยโวหังกิแต่ยิสัมิกิราหิอนุปุปโสรสตตาสหสสหวายขาปุมากับปิลาวัตวาอิติมันโตจุติมันโตนัมันโตยะสัโนมุตมนาปิกระมุงปิกุนังสมาติวันังจะสหัสสหเฮมมัตตายะขานันตวันนิโนอิติมันโตติัันนโโยสสน โมทัมนาพิกามุงพิกุณังสมิติมนังสตากิลาติสาสายักขานานตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนัมันโตยัสัจิโนโมทัมนาพิกามุงพิกุณังสมิติมนังอิเจเตโซลัสสาสัยักขานานตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนัมันโตยัสัจิโนโมทัมนาพิกามุงพิกุณังสมิติมนังเวสามิตาปัจจสตายักขานานตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนัมันโตยัสัจิโนโมทัมนาพิกามุงพิกุณังสมิติมนังคุณพิโรราชกัยโคเวปุระสานิเวชนันพิญญานังสตัสหัสังยักขานังปปะิรสติ กุมพิโรราชกหิโกะสุภะศิมติมนังปุริมันจาทิสังราชตัตตะโตประสัสติกัตถะนังอธิปติมหาราชเจ้าจัจจิโสปุตตาปิสัสสะก้าห่าวอิธนามามหาภราอิธิมันโตจุติมันโตวันามันโตเจ้าสสโนุโมธมนาภิกขมงปิกุณังสมิติมณังทักินันจาทิสังราชวิโดนหโนตักประสัสติกุปะทะปณังอธิปติมหาราชเจ้าจัจจิโสปุตตาปิสัสสะก้าห่าวอิธนามามหาภรา อิติมันโตชุติมันโตอนามันโตยะสัจิโนมุตธรมนาปิกขมุงิกุนังสมิติมนังปัจชิมันจัติสังฆาจาวิโระคูปัสสาตินะขะนังอธิปติมาราชเจ้าจจิโสพุตตปิตสะพพะวูอิทธนามามหาภราอิติมันโตชุติมันโตอนามันโตยะสัจิโนมุตธรมนาปิกขมุงิกุนังสมิติมนังอุตารันจัติสังราชวิคูเบโรตัปภสษาติยะขะนังอธิปติมาราชเจ้าจจิโสพุตตปิตสะพพะวูอิทธนามามหาภราอิติมันโตชุติมันโตอนามันโตยะสัจิโนมุตธรรมนัง ปุริมาทิสังตตาระโถทักคิเนนะวิรุณากูปัจฉิมินะวิรูปโคกูเไปรุตรังทิสังตะตรูเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาตันธนรักมนาอตังสุวันีกับปิลรัตตบีเตสังมายาวิโมตสากูปัญจานิกัสธามายาภิเทนทุภิเทนทุวิปูจโสปูโตสาจะธนโนกามาเสโตจักกินุมมันทุนิมันทุจัปนาโตโอปะมันโยจากทิวสุโตจะมัตลิจิตาเสโนจากการทัพโวนโราชาจโนสะโพอากูปัญจสิโคเจวะ ติมพะรูสุริยวัจสาเอติจันเยจราจโนคัตตาปาศาราชุพิโมตมนาพิกามุงพิกุณังสมิติมนังตั้งคุณังปสานาคาเวสราศาสหตจักกากัภัลสัตตระอาคูปยาคาสหราาติปิยมุนาทัตารถาจาอาคูนาคายยสจิโนเอราวโนมหานโคสุปขศสมิติมนังเยนาคาราชีศาราสารันติติปาทิชาปะกิวิสุติจขุเวหายาสาเตวนามะจปตาจิตราสุปนัยติเตสนามังกพยันตตา นาคาราชาธมาสิสุปันตโตเขมามกกะศิปุโตสันหาหิวัจจหิวพระมหาจันตานาคาสุปนานาสารนามังสุพุฑังจิตาปจิรหันเตนะสมุทังอสุราสิตาปาตโรวัดสวัสเซนเตอิทิมโตยัสสเซนกัลลกัญชามหาพิสมาอสุราตนาเวรสาเวปัจจิติสุจิติจะปะหาราโตนโมจิสาสตัญจับปริปุจนะหนังสัพพิเวโรจนามกาสันหิตาวาปลิเสนังละหุปฐามุปากรมุงสมโยธานิปัตตันเตภิกขุนังสมิตริงวะนังอาปูจัตเทวาปทวีจเตโชวาโยตถากามุง วรุณาวรุณาธีวาโสมุจจะยะสสาสหะเมตตากรุณากายิกาอากุธีวายะสัสิโนทัสสศติทัสสะธากายาสัพพิรันตตวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันมันโตยะสัสิโนมุมธมนาปิกมุงพิกุณังจามิติโมนังเวนตุจัตเทวาสหันติจัตอสัมาจัตถุเยยมาจัตถสุปนิสาธีวาจัตธรรมคูปุรากิตาสุริยะสุปนิสาธีวาสุริยะมังคูปุรากิตานักตานิปุรากิตาวา อากูมันตบาลาหกาวะสุลังวัจสโวเซโทสกูภาคราปุรินทโททัสเตตทัศธากายาซาเปนันตวานิโนอิทิมันโตจุติมันโตนันมันโตยะสันสิโนมุทมนาภิกขโมภิกุนังสมิติมนังอัตากูสหะปุเทวาจริญมากีสุการิวะอริตกาจโรจัจะอุมาบุพนิปาสสิโนวรุณาชาหะธรรมะจอจจุตตาจัจานิชกาสุเลยะรุจิราอากูอากูวัสวรนิสินโนทัสเตตทัศธากายาซาเปนันตวานิโนอิทิมันโตจุติมันโตนันมันโตยะสันสิโนมุทมนาภิกขโมภิกุังสมมิิตนัง สมนามหาสมนามนุษย์สามนุษย์สุตทมากิตาปตุสิกาอาคูอาคูมโนปตุสิกาอาทะกูฮัลโยเทวะเยเจลหิตวาสิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวะเยสัสิโนทัศเศติทัศธากายาสัพพินานัตตวริโนอิทิมันโตชุติมันโตอนามันโตเยสัสิโนมุธมนาพิกามุพิกุณังสัมมิติมวังสุกากรุมหาอารุณาอาคูเบกณะสาสาอุทาตะไคหาปะมุขาอาคูเทวะวิจักนาสถานตาหารักชา มิสกาจายาสัิโนทนายังอาคาปะจุนโนโยทิสาพิวัติทัศเตทัศธากายาสภพนานตตะวันิโนที่มันโตชุดิมันโตวนาวันโตยะสัจิโนมุทมานังพิกะมงิกุนังสมิติวานังคิมิยาตุจิตายามากาตถกาจายาสัิโนสัพพิตกาลามาเสตชาชุตินามาจอาสวานิมารติโนอากูอาทาคูปะระนิมิตาทัศเตทัศธากายาสภพนานตตะวันิโนที่มันโตชุดิมันโตวนาวันโตยะสัจิโนมุทมานังพิกะมงิกุนังสมิติวานังสัตยติเทวานิกายาสัพภินานตตะวันน ยยจันเยสัิติสารสหประพุทธะชาติมัคีลังโอคตินะมานาสวังท่าเคโมคะตรังนาคังจะทั้งว่าอจิตาติตังสุปัมมะปรมตโตจะปุตายที่มโตสหเสนงุมาโรติโสจะโสภะคะจะมิติมนังสาติจะพรหมโลกังมหาปรมาพิตฐิตติอุปปโนชุติมันโตปิสมากายโยยะชาติโสทัศเศรษาอิสราอาคูปเจกวัสสัตติโนเตสันตะมัจโตอาคาหัริโตปริวาริโตเตจะสัพเพปิกันเตเินเตเจเวสะพรหมเกีมารเสนนาปิกามิ ปัสสะกันนะสะมันทด่ยังเอตักขันนะตะพันตะตะไรกินนะปัตตมตุวุสมันตาปริวานิทักมาวูมุจิทักโคจินังอิติตทัมหาเจโนุกันนะเซนังอภิเศยปณินาตะละมาหจัสรังกะตะวันอภิระวังยะถาภูสโกเมโขทันยันโตสวิจุโกตถาโสปฏิทาวติสังกุตุอสยังวสตันจัสรพังอภิญญาญาวะัะกิตวานนาจักุมาตโตมันติยิสถาสาวกิสัสนีนรัติมานาชินาปิกตาเตวิชชนนทะพิกวูเตจัตตปะมะกุลุงสุตวะปุตตะสะสนังวิตรากิเหปะการมุงในสังลุมปิอเฉย สัพเพวิชิตสังขมาพยาติตาญาสัชโนโมทันติสาพุเตหิสักกาเตชะเนสุตติบุสวดจุลักชายาปรกรนโมเมพุทตเตชะสารัตนะตยะธรรมิกาเตชะปะสิทธิปะสิทธวาธนานายาปรมีสุราสิทธิปรมัจจิอินตาจะจะตุโลกากัมปิรักกาสมุธาปุตุงกังขาจะสัพพมะชัยยะปะสิทธิพวันตุเตชัยยะชัยาโตระนิโตระนีอุตติอุตตินันตินัติชัยยะชัยะขัปกุลตัวระนิสัยนิรสัยเสนาเมรุมราชปุณณราชีชัยยะชัยาคำบีรัตสุโมปีทาเกตนาคีปิสัจพุตกาลีชัยยะชัยะตุนิมิตาโลกิชชชััยยยะะสสขุุทธาาานม ชัยยะชัยะวรุณนมุขสัตระชัยยะชัยะตัมปาตินะข้กุละขันธะกัจจายะชัยยะขัจฉคนนะตุลงสุกะลบุชงสิหยปยกาติปาชัยยะชยะวรุนนำมุขยาตาชิตาจิตะเสนารีปุระสุตินรดีชัยยะชัยะสุขาสุขาชีวีชัยยะชัยะตรณีิตาลีสธาสุชัยยะชัยยะชัยะตรณีสันติสัทธาชัยยะชัยะมังกราดัญญาปวักขีชัยยะชัยะวรุณมิญญาคีชัยยะชัยะลักษีสุรปุตตะเสชเตชาชัยยะชัยะประมินทักขณาชัยยะชัยะราชาธิราชสใจชัยยะชัยยะ ชายะชายะอรหันตาปัจเจกบพุทธสาวงชายะชายะมหิสุโรูารุฮารินเทวาชายะชายะพรหมะพรหมาจุลโกชายะชายะนาโกวิรุณโกวิรุปโกจันติมารวีอินทโฉเวนเตโยจักกูเวโรจักบุโนปิจักอคิวะโยจักป้าจุโฮกุมารโอทัตตาร์ตะโก อัฏฐรสะมหาธิวาสิทธิตาปัสสาทโยอิสิโนสาวกาสภาชยะรามุพวันตุเตชยะธรรมโมจะสังโฆจะทัตสปาโลจะชยะกัรเอตินะชยะเตเชนะชยะโสธีพมันตุเตเอตินะพุทธเตเชนะหตุเตชยะมังคลังชโยปิพุทธสัจสิริมตัวอายังมารัชชะปปิมตัวปราชโยโคจะยังปุถิตมตปโมติตาชยะชยะตถาพรหมคณาเมหิสิโนชโยปิพุทธสัจสิริมตัวอายังมารัชชะปปิมตัวปราชโยโคจะยังปุถิตมตปโมติตาชยะตถาอินทคณาเมหิสิโนชโยปิพุทธสัรมจ มารสกัปิปิมตปราาชโยอโคเซยัมติมนเีปมุติตาชยตถาเทวขณมหิิโนชโยปีพุทธศสิริมตอยงมราากัปิปิมตปราาชโยอโคเยัมติมนเีปมุติตาชยตถาสุปนักนณมสิโนชโยปีพุทธศสิริมตอยงมาราะัปิปิมตปราาชโยอโคเซยัมโพติมนเีปุติตาชยตถานาคนามหมสิโนชโยปีพุทธศสิริมตอยงมราากัปิปิมตปราาชโยอโคยัมพติมนเีปมุติตาชย ตถาสัพพมัคคนามหิเสโนชจยัางโตโพธิยามุเรีสกัญญานังนั้นทิวัทโนเอวังตะวังวิชโยโหหิเจยัางสุเชมังะเลอปนาจิตปันังเกียร์สีเสบดวีปุกเลอภิเศกีสัพพุทนานังาขปะโตปะพุทธะติสุนันเกตังสุมังกะลังสุปปะตังสุติตังสุมโนสุโมหตุจัสสุติตังภาหมัจจริสุปะตะกินังกายะกัมังวะจะกกัมังปะตะกินังปะตะกินังมโนกัมังปิติติปะตะกินังปตะกินานิกะตะวานาละวันตเตย ปทะกินีเตอัฏฐะรัฐาสุกิตาวิรุณาพุทธศาสนีอโรคาสุกิตาโหตระสาหะสเพหิยาติปิสุนันตุวอนโตเยเทวะอสมินตานีอธิคตาทิฆายุคาสตานโหตุสุกิตาวันตุสัพปทาระคันตุสัพพสัตานังระคันตุจิตาศาสนายายากาจิปัตนาเตสังสเพปุเรนตุมโนรัฐายุตตกะเลปวัสันตุวัสังวัสาวรากาโุคาจุปัตตวะเตสังนิวาเรนตุสัพะทากายาสุขังจิตาสุขังอราหันตุยะธารหัง บุตรมนิยามสุตังเอวัมีสุตังอีกังสมัยังป a กวาปัสาวติยังวิหารติเขตวันีอนาคปินทิกะสะอารามีตตระโคปกวาปิกิเิปิโปัันเตติเตปิกูปกตปัจจสูงมกวาเอตตะโจาอุปทาวาปิกวตตะตะนังอุปทาวาตตะตะนังติตาาสาาตุตธรรมนิยามตาสสักการะนิจติตังตตะตะอภิสมุจติอภิสมิติอภิสมุจิตวาอภิสมิวาจิกติเทเติปัญญาปิติปัฏฐาปิติว ตุติมาตตาธรรมนิยามตาสปิสังขนาตุขาติตังตถาคตุอภิสัมพุชติอภิสมิติอภิสัมพุชตวาอภิสมตะอจิกติเทเติปัญญปิติปตปิติวิวรติอภิภะชติตานิกรติสิสัขนาตุขติอุปัฏาวาภิโกวตถาคตานังอุปัฏาวาตถาคตานังติทาวจาาตุตมีตาธมนิยามตาสเพธรรมามตติตังตถาคตอภิสัมพุชติอภิสมติอภิสัมพุชตะวาอภิสมิตตะวอจิกติ บุสวดพระเทกรัตะคาถาอติตังนานะวาพระมือยะนัปติกังคีอนาคตังบุคคลไม่ควรคิดตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงประวงถึงที่ยังไม่มาถึงจะตัติตามไป็นเงินตังอปัญจะอัตนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนก็ยังไม่มาปัจจุบันนั้นจะยธรรมังตถาวิปัสสติวิปัสสติอสังยิลังอสังกุปังตังวิธามนุกตุหะเยผู้ใดเห็นทรรมันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นนั้นอย่างแจ่มแจ้งไม่นอนเงียบคอนแขนเขาควรพ่อปูนการช่นนั้นไว้อาชีวะกิจมาตะปังกูชัญญามานะนังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้กใครจะรู้ความตายในพรุ่งนี้ ใหเฮโนสังคาันเตนะมหาเจรนามัจจุนนเพราะการปฏิเพียนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนาะมากย่อมไม่มีสำหรับเราอีวังวิหาริมาตาปิงอโหระตะมาตันติตังตังเวพระเทกราตโตติสันตุอธิกเตมุนีมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกี่ยงการทั่าทางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้ปีละเพียงนาทีเดียวก็น่าชมบทสวดธรรมะสังเวคปัจเวคนะสัพภีสังขารานิจ่าสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สเพสังขารทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุ้นทอนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วเก็บแย่เจ็บตายไปสัพเพทปาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและมีเจ้สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าของเราว่าตัวก็ตนของเราอัตุวังชีวิตตั้งชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุ้วังมรณะนังความตายเป็นของยั่งยืนอวสังมายามารีตพังอันเราจะพึงตายเป็นแทนมรณะประโยชน์สันนั่งีชวิตงขอเรามีีควาามตยเป็นท่สุดรอบชีวิตตั้งชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มาดานังเมญีกันความตายของเราเป็นของเพียงมัตตากลนที่จะสังเวชอายังการอยู่อจีหลังงานกายนี้มิได้ตั้งอยู่นานอภิตะวิญโญขันสปะจะจับวิญญาณชุดโทอันก็จิงเสร็จแล้วอธิเสสติจากนอนทับปฐวตินซึ่งแผ่นดินกระลิงขลังอิวะประดุดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนี้ละทังหาประโยชน์ไม่ได้อริจาวัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทวยาธรรมีนุวะความีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปจิตตวานิทิจันติการเกิดขึ้นแล้วดับไปเตสังบุุสมมโควาเข้าไปสงบรทั้งหลายเป็นสุขิ่ สเปสตามันติจะสัตว์ทั้งหลายต้องปวงกกำลังตายอยู่มรินสุจามริสเลที่ตายแล้วและกำลังจะตายแต,ยตย่เหตุเทวหังวาริสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัที่มีเอตสังสยโยความสรงสัำในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลยบทสวดเมตตาย,ยางกิจิยังกิจิกุศลังกำมังสเปหิตระเตหิตกตังปุอยังนุออนุโมทตันตุสุนันตุปนโตเยเทวะ อัศมิินทานีอธิกตาที่ขายุกาสตัหุตุสุกิตังหุตุทุกขาปมุชนตุมาตาปิตาสุกิตางหุตุทุกขาปมุชนตุสเพียยติกาสุกิตางหุตุทุกขาปมุชนตุสเพียอัจติกาสุกิตางหุตุทุกขาปมุชนตุสเพียปิสาสเพยยะขาสเพเยปิตาสุกิตางหุตุทุกขาปมุชนตุสเพียอาริจาริยุปัชชายะสุกิตางหุตุทุกขาปมุชนตุสเพียนากตาสุกิตางหุตุทุกขาปมุชนตุสเพียเทวาสุกิตางหุตุทุกขาปมุชนตุสเพียสมาติตังสมิจันตุมอสวดบููชาหลววงป่ทด นโมบุติสัตตุคันติมายะอิติปะกวานโมบุติสัตตุคันติมายะอิติปะกวานโมบุติสัตตุคันติมายะอิติปะกวาปฏิทานกถายาธิวตาสันติวิหารวาสินีทุเปคเริปุติทุคเริยตยิงตยิงต,ต,ต,ตาธรรมทานนีนะ พระวันตุปุจิตาสุตินโกรณเตถาวิหารมัณฑะเลยที่ราจมัชฌานวกาจามิกูสารามิกาธนปฏิอุปสกกาขามาเจติสานิขมาจจสราสปานันปูตานุจิตาพระวันตุเตชลาผู้ชายเยปิจันตสัมปะวะสังเสตชะตาอัตบุปปาติการิยในกังธรรมวารังปฏิจเตสเปปิปทุกษากโกรณตุสังขยังฟาตุจิรังสตังธโมธรรมธราจัปุกลาสังโฆหัตุสมาโควัตอัธยะจัหิตายะจัธมหรักตุสัตถมุสเปปิธรรมจาริโนวุติสปปปุเนยมะธรรมเนียริยปเวทิติปสันนาวนต สัมมาทังปรมิันตุกาเลเทโวปวัสตุวิธิภาวายะสตานังสมิทังเนตุเมทะนุมาตาปิตาจันตระชังนิจังรักันติปุตะกังเอวังธรรมีนาราชโนประชังรักันตุสัพปทานเทวตาอุโยชนักคาถาทุกขปตาจนิดทุกขาวะยาปตาจนิดพะยาโสกปตาจนิดโสกานตุสัพเพปิปานิโนอิตาวิตาจะอันให่มีสัมปตังปัญญาสัมปตังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติสิทธยาทังทัตันตุสัทถายะสีลังรักันตุสัพปทาภาวนาปิรตตาวุนตุกัจจุเทวตาาะสมังคลถา อนตุสัพปังสุมังคลังลกคันตุสัพติวัตาสัพพุทธานุภาเวนะโสติอนุมิลาเตลังอนตุสัพปังสุมังคลังลกคันตุสัพติวัตาสัพตะมาณุภาเวนะโสติอนุมิลาเตลังอนตุสัพปังสุมังคลังลกคันตุสัพติวัตาสัพสังขานุภาเวนะโสติอนุมิลาเตลังสัพเพพุทธาพรลปตาปจีกันนันจะยังพลังอรหันตานันจติเชนละขัรมฐานิสัพปโสสัพเพพุทธาพรลปตาปจีกันนันจะยังพลังอรหันตานันจติเชนละขัรมฐานิสัพปโสสัพเพพุทธาพรลปตาปัััจจิกนน สติพุทธาภรปตาปจีกนันจะยังพลังอาหันตานันจะติชนะละกธรรมธานุิสับปโสสติพุทธาภรปตาปจีกนันจะยังพลังอาหันตานันจะติชนะละกธรรมธานุิสับปโสสติพุทธาภรปตาปจีกนันจะยังพลังอาหันตันันติชนะรักรรมธานุิสับปโสสติพุทธาภรปตาปจีกนันจะยังพลังอาหันตันันติชนะละกธรรมธานุิสับปโสสติพุทธาภรปตาปจีกนันจะยังพลังอาหันตานันจะติชนะละกธรรมธานุิสับปโสสติพุทธาภรปตาปจีกนันจะยังพลังอาหันตานันจะติชนะละกร ด้วยอนุภาพแห่งบุญกุศลนี้ข้าพเจ้าได้สวดแต่ใหญ่พระบุตรมนี้ข้าพเจ้าขออนุเคราวห์ติเตวายเปนพระชาติกุศลในพระนามเจ้าธุรกิจพระบรมราชาธิราชพระมุราชชนนี้แผ่นปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคารายขออนุสงฆ์แห่งบุญกุศลนี้จงเึงนสะพัสซึมเอมงคลแก่ข้าพเจ้าแคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกสุขและภัยนต่ละงบวงให้มีรายได้อันจุดจริยมั่นคงเป็นสมาชิกอันชอบทำเขาไม่มีปัญญาแต่จนเขาจะได้มีข้าพเจ้าขอ้าพเจ้ามีสมาธิติดตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งบุญกุศลปณังเจ้าตาอก อีกทางขอเทิเดิางต่งางเพื่อนมุ่ง,งตาาระักสาการ์ในภูมินี้โปรยิสิประศัดพรนองสุภาพมงคนในจวัดทุมคนได้รายอดเสียที่ทั้งฝ่ายในและฝ่ายหลังรวมถึงทุมคนทั้งฝูงที่สามสิบน,นที่จะสร้างขึนง้นให้เปลีย่ยนด้วยประุภาพเิพนุภาพร่ทาวัานศุกร์บอำวยเเป็นสมของวชาที่การเตือ